สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวนะคะกับเสื้อทีมสวยๆนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ มาจากทีมงานของชากังลาวนั่นเองค่ะ CKR นะคะ C ชากัง K นะคะลาวตัว R นั่นเองค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทีมงานมากๆนะคะ สั่งรอบนี้นะคะเป็นหนึ่งในหลาย ๆ รอบนะคะ ที่สั่งงานเสื้อเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเสื้อทีมนะคะ เสื้อทีมวันนี้นะคะ จะเป็นงานโทนสีเสื้อนะคะ ที่เป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าท้องฟ้าเลยค่ะ ฟ้าท้องฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่โทนสีจากสีฟ้านะคะ ค่อยๆเข้มขึ้นนะคะ เข้มขึ้นจนเกือบจะเป็นสีน้ำเงินเลย อันนี้คือดีไซน์ที่ลูกค้าสั่งงานมานะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับงานเสื้อ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทั้งงานด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ ให้ดูด้านข้างก่อน ตัวเสื้อนะคะจะมีเด่นเลยความเด่นของตัวเสื้อเลยก็คือสีเสื้อนั่นเอง เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยเขาจะเป็นฟ้าค่อนข้างเข้ม ฟ้าท้องฟ้าสวยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ลูกค้าอยากได้นะคะ ซึ่งระบุได้ค่ะ ฟ้าส้มเขียวแดงเหลืองชอบสีไหนก็ระบุได้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะเด่นเลยค่ะ ก็คือ CKR นะคะที่เป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ ฟ้าขาวพอตัดกันก็จะเด่นมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีเขียนคำว่ากำแพงเพชรด้วยนะคะ ส่วนด้านชายเสื้อตรงแขนเสื้อนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเป็นการไล่โทนสีเช่นกัน ไล่จากสีเข้มมาไล่จากสีอ่อนมาสีเข้มนะคะ ให้ดูตรงแขนเสื้อก็ได้ค่ะ นี่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวโฟกัสให้ดูนะคะ นี่เลย แขนเสื้อนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเลยว่าเป็นสีอ่อนไล่มาสีเข้ม ตรงแขนเสื้อก็จะมีโลโก้นะคะของชากังลาวอยู่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นดีไซน์ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ก็สามารถระบุได้นะคะ ชอบแบบไหนก็มาคุยกันได้ค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะที่บอกว่าเป็นโลโก้เป็นชื่อสีขาวนะคะ อันนี้ให้ดูใกล้ๆว่างานจริงสวยคมแล้วก็ชัดมาก ที่สำคัญคืองานเนื้อผ้านะคะ งานเนื้อผ้านี้จะเป็นงานเนื้อผ้าพิเศษที่ระบายอากาศได้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆ ที่เนื้อผ้าเขาจะมีจุดๆๆๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่สำหรับใส่เป็นเสื้อทีมเสื้อบริษัทนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาใส่เขาจะได้ไม่ต้องเรียบจนติดตัวเกินไป จะมีรูระบายอากาศก็จะทำให้ใส่สบายได้เช่นกัน เหมือนผ้ากีฬานะคะ แต่ว่าสัมผัสเขาก็จะยังเป็นเหมือนให้ความรู้สึกเรียบนุ่มลื่นเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะไม่ได้ถึงกับเป็นเสื้อกีฬามากๆนะคะ แต่เอาไว้ใส่สำหรับเป็นเสื้อทีมเสื้อบริษัทได้เลย เพราะว่ามันใส่แล้วเย็นสบายเช่นกันนั่นเองค่ะ งานเสื้อวันนี้นะคะ เป็นงานโปโลหรือคอปกนะคะ อันนี้คอปกเขาก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินเลย สีน้ำเงินเข้มสวยมากนะคะ ซึ่งชายเสื้อเนี่ยจะใกล้เคียงกับคอปกมากๆ ก็คือจะเป็นโทนน้ำเงินเข้มเลย สวยมากนะคะ กระดุม 2 เม็ดนะคะ กระดุมเราก็จะเป็นสีขาวเข้าธีมกับงานโลโก้ที่เขียนว่า CKR นั่นเองนะคะ อันนี้คืองานเสื้อแบบเต็มตัวค่ะ สีจริงนะคะ สว่างสว่างกว่านี้อีกเล็กน้อยเล็กนิดนิดเดียวนะคะ แต่ก็สวยมากๆเลยเพราะว่าสีฟ้าเขาสวยอยู่แล้วนะคะ ส่วนงานด้านหลังนะคะ งานด้านหลังเขียนว่าชากังลาวนะคะอันนี้ก็เป็น ฟอนต์สีขาวเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้มีสปอนเซอร์ที่เกี่ยวกับโรงงานน้ำตาลนะคะ เกี่ยวกับสปอนเซอร์ใหญ่ๆใจดี ห้างหุ้นส่วนจำกัดหลังคาเหล็กนะคะ ข้าวอ่ะฮัวเฮงหลีนะคะ อันนี้ก็สามารถใส่มาได้นะคะ สปอนเซอร์อยู่ที่ลูกค้าต้องการเลย ด้านหลังเหมือนกันเลยก็คือจะเป็นการไล่โทนสีจากสีอ่อนมาสีเข้มนะคะ ใส่สปอนเซอร์ที่แขนก็ได้ ใส่ด้านหลัง ด้านหน้าสามารถระบุได้หมดเลย ใครที่ชอบสไตล์แบบไหนนะคะ ก็สามารถปรับแต่งงานเสื้อของตัวคุณเองได้นะคะ อันนี้ก็คืองานเสื้อทีมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทีมงานมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้แอดมินรีบจัดส่งให้ค่ะสำหรับล็อตหน้าๆล็อตหน้าๆนะคะ ที่จะสั่งเพิ่มก็สามารถสั่งได้นะคะ ยินดีมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านนะคะอยากสอบถามเพิ่มเติมติดต่อได้นะคะที่ 0634499282 นะคะ ร้านสนามศุภชุดกีฬานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ